เดี๋ยวเราไปถวาย ปัจจัยก่อนนะครับ ถวายต้นกันนะครับ ที่เราร่วมทำบุญกันมานะครับ กับ เอฟ ซี แฟนคลับทั่วโลกนะครับ
ยี่สิบบาท นายแซว เชื้อบางลงจากมุกดาหารหนึ่งร้อยบาทนายสุภกิจ
โอ้ เอฟ ซี
ธน
คนเยอะมากนะ คนเยอะมาก
พร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทคุณวรพัฒน์โภคทัศน์และน้องทองร่วมทำบุญหนึ่งร้อยบาท
คนเยอะมากนะครับผม
อุทิศแก่เจ้ากรรมนายเวร จากนายภัควัฒน์พรหมชาติหนึ่งร้อยบาท
นี่ครับบรรยากาศ
นายคำหนุนจากสปปลาวหนึ่งร้อยบาทนางสาว
สดๆนะครับบรรยากาศสดๆที่วัดพระธาตุพนมนะฮะ
สะ มัจจาพักกูล นางปานีอบอุ่นพร้อมครอบครัวจากสกลนครสองร้อยบาท นายชาลีสองสีดาพร้อมครอบครัวอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรจากสกลนครหนึ่งร้อยบาท พ่อปรีดา พ่อปรีดา พจน์ภูธรพร้อมครอบครัวจากพนมไพรหนึ่งร้อยบาท นายหยาดศรีดาพร้อมครอบครัว หนึ่งร้อยบาทนางอ่อนศรีจากสปปลาวหนึ่งร้อยบาทนางสาว
อนุโมทนาสาธุนะครับอนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านนะครับผม
จิวาพรศรีนวลหนึ่งร้อยบาท นางใบทันทา นายชัยชนะโกแอ นางพักศิลาโกแอนางสาว
คนเยอะมากนะ
นุงรีโกแอนายวาคินสุธาธรรม
สวัสดีครับ ครับ อยู่อยู่นี่เหรอครับแม่
ร่วมทำบุญอีกหนึ่งร้อยบาท
อ๋อ อ๋อศรีสงคราม
นายพิมพาฉลาดล้ำพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
ครับ
นายวีรยุทธ์ชานิยันนางสาวรัตดาวันมูลคำเด็กหญิงการ ยาพัฒ ชามช้ำนิยัน ร่วมทำบุญอีกหนึ่งร้อยบาทพ่อวันเพ็ญน้อยเพียงวงพร้อมครอบครัวจากนนทบุรี ร่วมทำบุญหนึ่งร้อยบาทนางสุภาพรก้านคำพร้อมครอบครัวจากอำเภอเมืองนครพนมหนึ่งร้อยบาทนางคุณจากสปปลาวหนึ่งร้อยบาทนางอารมณ์ขยันหนึ่งร้อยบาทนางสาวรัตนาทูลชัยหนึ่งร้อยบาทนายณัฐนนท์ทูลชัยหกสิบบาทเด็กหญิงระดานุชทูลชัยห้าสิบบาท คุณฉันทนา
เนี่ยบรรยากาศ
คุณฉันทนา
ที่วัดนะครับวัด
พร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทคุณพ่อจำนงเขื่อนสันเทียคุณแม่สมรเขื่อนสันติสันเทียพร้อมครอบครัวสองร้อยบาท เด็กหญิงกัญญารัตน์คำพิมพ์ ยี่สิบบาทนายชาวลิต ศรีหาวงศ์นางสาวสจิต อาเสียงศรีพร้อมครอบครัวหนึ่งร้ อยบาท ท้าวเวสศรีหวงศ์จากท่าแขกคำม่วนสองร้อยบาท นายประหยัดนางสุรีพร นายเกียรติ คำศักดิ์แสงสุริ วาน จาก อากาศอากาศอำนวยพร้อมครอบครัวสองร้อยบาท คุณสุพันธ์ นาดีพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท นางมา มา มาริจิตรานายเกิดฤทธิ์นายกฤษดาแสงสุริวงศ์พร้อมครอบครัวสองร้อยบาท พ่อเพื่อนคำมงคลพร้อมครอบครัวจากมุกดาหารห้าร้อยบาท นางมาลัยพร เวียงมณีจากสวรรณเขตสองร้อยบาท นางมาลัยวัน เวียงมณีจากสวรรณเขตหนึ่งร้อยบาทนายพิสิทธิ์สิงหาเด็กชายจิรายุสิงหาหนึ่งร้อยบาท นางวิไลสิงหาหนึ่งร้อยบาท นายพงพิทักษ์สิงหานางสาววรัญญาดี นางสาวสุกัญญาสิงหาสองร้อยบาท แม่คำสองวงศรีจากสปปลาวหนึ่งร้อยบาท พ่อสอนศรีอ่อนจากยโสธรหนึ่งร้อยบาทนาง พัฒนพงศ์สาพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท ดาบตำรวจณรงค์พลชนะ จากอำเภอนาโพพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทนายสาโม โพพิเศษพร้อมครอบครัวสองร้อยบาท นี่ชื่ออะไรครับ
ตั้งใจ ตั้งใจหันหน้าใส่องค์พระธาตุพนมแล้วเดี๋ยวจะพากล่าวคำ
อ๋อเป็นร้าน ร้านไทยคู่ฟ้าจากจังหวัดพัทลุงร่วมทำบุญเป็นจำนวนเงินอีกสามร้อยบาทอนุโมทนา
ว่านะโมสามจบพร้อมกัน
นางเนียจันจันลือใจพร้อมครอบครัวจากอากาศอำนวยหนึ่งร้อยบาท
นะ
คุณดาวัน รักษาคนพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทแม่ใจหวา แก้วดวงตาจากสปปลาวหนึ่งร้อยบาท
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นายยอดรัก พิภาวันพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทนางสาวระพีพรรักษาคนพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท นางจินตนาพินแก้วถินแก้วพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทจ่าสิบตรีชนะยุทธ สุรินทะหนึ่งร้อยบาท
สายะ
นางสาวสุภัตตาชัยยะ หลง
ปัปพะเต
นายวีรศักดิ์คำใต้เด็กหญิงขวัญจิตคำใต้เด็กหญิงธน
หาปิตัง
พรคำใต้หนึ่งร้อยบาท
พุทธอุรัง
นายโชคชัยจากสปปลาวหนึ่งร้อยบาท
ศิรสา
คุณไทยเสงี่ยมประคำพร้อมครอบครัวสองร้อยบาท
ตัง
คุณยุพินตก
สุวรรณะ
ตุ้มชาติ สองร้อยบาท
รัชตัง รัต
คุณใจประสงค์คงจันดี คุณสุภาพรประพันธ์ คุณทศพลมูลจันดี คุณวราพรสาแก้วร่วมทำบุญสี่ร้อยสี่สิบบาท คุณไพรัตน์จันบรรจง คุณพรพันธ์โดยชื่นงามหนึ่งร้อยบาท แม่ปานีศรีนอพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท นางสาวนุชชัตรีทองจันทร์ร่วมทำบุญจากชลบุรีสองร้อยบาท เด็กหญิงชนันทิชนันทิดาสาลีหอมพร้อมครอบครัวสองร้อยบาท คุณแม่คำตัน หลานนอกพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท นางพจนาถพจพจนาถ
สาธุสาธุสาธุนะครับ
ปทุมนายกิติศักดิ์ปทุมพร้อมครอบครัวสองร้อยบาทครอบครัวลือตระกูลเศษและครอบครัวพันสามหนึ่งร้อยบาทเด็กหญิงว ริศ สลาโพชราชหนึ่งร้อยบาท นางอุทัยวงศาพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทนาง นาฏมณีจันทโคตร จากอากาศอำนวยหนึ่งร้อยบาท นางสาววราพรทิโสดาหนึ่งร้อยบาทเด็กหญิงวริญญา เป้าวนาหนึ่งห้าสิบบาทแม่บุญเรืองบรรเทาหนึ่งร้อยบาท นายแก้ว อุดร อุดม นายแก้วอุดร พร้อมครอบครัวจากสปปลาวหนึ่งร้อยบาทนายคมสันแสงสอนหนึ่งร้อยบาท
ได้น้อมนำมาแล้ว ซึ่งผ้าหกองค์เจดีย์
พ่อคำผานเหล่าคำ
พร้อมจตุปัจจัย
จากยโสธรสองร้อยบาท
มาขอน้อมถวาย
แม่อัมพร
ขอพระสงฆ์จงรับ
บุตรโพพร้อมครอบครัว หนึ่งร้อยบาทนางสาวรัตรสเหล่าคำ
เพื่อประโยชน์ และความสุข
นางทองสา
แก่ข้าพเจ้า
เวรุวนาพรจากยโสธรห้าร้อยบาท
และครอบครัว อีกประการหนึ่ง
นายอัครเดชนางพัชรีจันทรมัย
ข้าพเจ้า ขออุทิศ บุญกุศล
นางสาวพัชริยาจันทรมัย
ผลทาน
ว่าที่ร้อยตรีดาวนภา
ที่ได้กระทำทานในวันนี้
จันทรมัยเด็กหญิงวรัญญาจันทรมัยเด็กชายธนพัฒน์จันทรมัยน้องน้ำเหนือ น้องน้ำหนาวพร้อมครอบครัวจากอุบลราชธานีร่วมทำบุญเป็นจำนวนเงินหนึ่งพันบาทอนุโมทนาครับ แม่อัมพรเหล่าคำ ร้านวิภวะพืชผลจากจังหวัดยโสธรร่วมทำบุญอีกห้าร้อยบาท แม่จันวิมลสุวรรณแสงจากสกลนครหนึ่งร้อยบาท นายพันทวีทิโสดาพร้อมครอบครัวจากอากาศอำนวยสกลนครสองร้อยบาท คุณพรสวรรค์โชคพรทวีวัฒน์พร้อมครอบครัว จากอำเภอศรีสงครามสามร้อยบาท พ่อถาวรจันทร์คำพา นาง เกตแก้วหนึ่งร้อยบาทนายนิพัฒน์ศรี ชัยห้าสิบบาท แม่วาสนาปกิจพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท นางสาวมาลีศรีหาวงศ์จากสปปลาวสองร้อยบาท นางสาวมีนาสิทธิ์อินทิจักรหนึ่งร้อยบาท นายเจริญพรพ่อสารนางสาวสุภาวดี
สาธุพร้อมกัน
เด็กชาย
สาธุ
คนภักดีหนึ่งร้อยบาท
สาธุ สาธุ
มาเขียนสวดหลวงปู่เด้อมาสวดหลวงปู่กับปากเอาผู้ อินโท บอก คือว่าอินโทสอทอสุวรรณชัยกันหา พร้อมครอบครัวจากบ้านนวาสนบอก อำเภอนาว่าอุทิศให้พ่อศรีดวนแม่ขาน บ้านไทยเกณฑ์เป็นจำนวนเงินสองร้อยบาท นายคันชิตสอนมากนางเพชรสอนมากคุณอมรเทพสอนมากร่วมทำบุญเป็นจำนวนเงินสองร้อยบาท นายไพรัตน์ ศักดิ์กิดีบ่ ศักดิ์กิจดีหนึ่งร้อยบาทนายประสาทพิมเสนพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท นายผา โอ้นายแก้วพา แก้วแก้วอย่างว่าแก้ววงศา
สาธุ สาธุ สาธุ
แก้ววงศา